ครับเลิก
เสียงอยู่
ลองเนาะ
ดิดแล้ว
โอเคหมอปลาเมื่อกี้
ก็เราผมก็ได้ส่ง แผ่นซีดี นะครับคลิปตัวเต็มทีนี้หลายคนก็จะ คิดว่าคลิปจะเป็นการตัดต่อไหมคลิปที่เราส่งไปให้เนี่ยมันเป็นตัวเต็มความยาวคือ59 นาที นะครับแต่ที่เราซอยเป็น EP เนี่ยเนื่องจากว่า เราต้องการให้ทุกคนติดตาม นะเราถึงซอยแต่ที่เราส่งให้ รองผู้การเนี่ย ตัวเต็มเลยไม่มีการตัดต่อไม่มีการเซ็นเซอร์ และเราก็หวังว่า ผลตอบรับมาเนี่ย มันเป็นผลประโยชน์มาก กับคดีนี้ นะ แล้วก็ได้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างดีนะซึ่งท่านก็บอกว่าตอนนี้คดีเนี่ยมันก็มาประมาณ 80% แล้ว รออีกนิดนึง นะที่เราจะกระชากหน้ากากไอ้คนทำร้ายน้อง นะครับแต่ที่ผมอยากจะพูดอีกอย่างหนึ่งผมก็งงนะว่า สิ่งที่ผมนำมามอบให้ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ มันเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสืบสวนเพื่อหาคนร้ายตัวจริงแต่คนบางคนน่ะ กลับไม่พอใจ สรุปพวกมึงอ่ะ ที่บอกว่าอยากรู้ใครฆ่าน้องชมพู่ มึงอยากรู้จริงหรือเปล่าไอสัตว์ เหี้ย ถ้ามึงอยากรู้จริงอ่ะมึงจะฟ้องกูทำเหี้ยอะไรวะ ฮะ ผมก็งงนะ ก็ต่อไปอ่ะถ้าใครมีหลักฐานหาอะไรอ่ะ ก็ต้องโดนฟ้องเหรอ แล้วใครก็ใช้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อ่ะ จริงไหม คืออันเนี้ยเราบอกแล้วว่าคนที่เขาส่งคลิป เสียงมาให้เราเนี่ย เขาไม่ได้คุยกันครั้งเดียว เขาคุยกันนานแล้วเขาน่าจะเกิดความสงสาร กับคนที่โดนกระทำใช่ไหมกับคนที่ถูกกระทำ ก็เลยนำคลิปมาให้เราแต่เมื่อเรานำคลิปเนี่ยมาเปิดให้มันเกิดประโยชน์เนี่ย ไอ้หาล่าแทนที่มึงจะดีใจกับกู มึงจะไปแจ้งความจับกู กูก็งงนะตลอดเวลา4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพวกมึงไม่อยากรู้เหรอว่าใครฆ่าน้อง และทีเนี้ยไอ้คนที่จะให้ข้อมูลน่ะ มันเกิดความท้อใจไหมอ่ะผมถาม ฮะ ก็เกิดความน้อยใจใช่ไหมก็ไม่มีใครกล้าให้พอให้ปั๊บมึงฟ้องให้ปั๊บมึงฟ้องผมบอกเลยนะ ถ้าตอนเนี้ยใครมีหลักฐานเด็ดเลยนะให้เจ้าหน้าที่เลย ถ้าเขาฟ้องพวกคุณนะ เดี๋ยวกูหาทนายจัดการเองและไม่ต้องกลัวเสียค่าใช้จ่ายด้วย และเงินรางวัลน่ะ รออยู่แล้วตอนนี้500,000
เมื่อกี้ตำรวจสอบปากคำอะไรแล้วบ้างครับหมอปลา
คือสอบปากคำว่าได้คลิปนี้มาอย่างไร ประมาณนี้ครับ
มีอีกไหมครับเพราะเห็นสอบกันนานคุยกันนานเลย
คุยกันนานผมก็บอกว่า เหมือนว่าเราตั้งความหวังให้กับ ตำรวจนะครับก็อธิบายว่าทำไมเราต้องเอาคลิปมาให้และเราก็อยากให้ ไปดูไทม์ไลน์ใหม่แล้วก็อย่างหนึ่งคือฝากเจ้าหน้าที่ว่า อยากให้เจ้าหน้าที่เนี่ย เอาเครื่องจับเท็จมาใช้ครับ เพราะคิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ นะ คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ด้วย
หมอปลาคะเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าไปสอบปากคำอะค่ะเห็นว่ามีการสอบถามทางตำรวจเพิ่มเติมใน2ประเด็นตอนนี้ได้คำตอบไหมคะ
คือ ไอ้ประเด็นที่ผมบอกว่าวันที่ไปค้นบ้านลุงพลมีหมายไหมซึ่งเจ้าหน้าที่บอกผมว่า วันนั้นอ่ะมันเป็นการขอความร่วมมือ เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นการขอความร่วมมือ นะครับซึ่งไม่ได้ใช้หมายเป็นการขอความร่วมมือก็ลุงพลก็ให้ความร่วมมือดี นะส่วนประเด็นที่ผมบอกว่าที่ในคลิปเสียงเนี่ย มันมีการกล่าวอ้างว่า ให้โทษลุงพล แล้วก็บอกสื่อ ว่าให้จับตาลุงพล เขาบอกว่า คงไม่ใช่ชุดตำรวจเขาหรอกเพราะเจ้าหน้าที่คงไม่ พูดไปขนาดนั้นนะอันนี้คือคำชี้แจงจากเจ้าหน้าที่นะเพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยพูดแบบนี้อยู่แล้วเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยังไม่ เห็นว่าใครเนี่ยคือผู้ต้อง สงสัย แม้กระทั่งยังไม่มีใครนะนี่คือเจ้าหน้าที่ก็บอกแต่ผมก็บอกว่าแต่การกระทำเนี่ยมันเหมือนลุงเราไง เห็นสอบแล้วสอบอีกนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ
นอกเหนือจาก2ประเด็นนี้ได้มีการสอบถามในประเด็นอื่นเพิ่มเติมที่เราอยากทราบไหมคะ
ที่อ้างไป
แล้วก็สอบถามประเด็นว่าแล้วพี่ไอ้ช่วงไทม์ไลน์ตี 3ถึง9 โมงเนี่ยนะ มันอย่างไร เขาก็ยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้ง ซึ่งตรงเนี้ย ผมคิดว่า มันน่าจะไขข้ออะไรได้อีกอย่างอันนี้เราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแค่อยากให้ไปดูไทม์ไลน์ตัวนั้น แล้วผมก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะ ให้ข่าวได้ นะ แต่บางอย่างผมคิดว่านักข่าวน่าจะรู้เลยนะ
ที่ตำรวจบอกว่า 80% แล้ว ธงเรามีตั้งไว้ ว่าจะครบ 100% ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ไหม
เขาแกบอกว่าท่านบอกว่าขอเวลาอีกนิดนึงผ่านมา 80% แล้วขอเวลาอีกนิดนึง ก็รอข่าวดีไวๆนี้ประมาณนั้นนะครับ ก็หวังว่า คดีนี้คงจะคลี่คลาย ได้ไวๆ ทุกคน รอลุ้น แต่ก็ไม่รู้ไอ้พวกอีหาลาก มีหลักฐานมาให้อีหาลากเสือกฟ้องกูสัตว์ ตกลงมึงอยากจะเห็นหน้าคนร้ายกันบอกว่างงว่ะ กูงง กับคนกลุ่มนี้
เรื่องหนังสือฟ้อง ทนายเดชา
ส่วนอันนั้นไม่นั่นแหละ ไม่ทำแล้วเพราะเขาว่าไม่เกี่ยวเขา <laughs> ก็นี่ก็
ก็
<laughs>